แม่แหละเฮาก็ไปเหลือกันอันนี้ห้อง
สบายดีพี่น้องวันนี้สาวตีมีโอกาสได้เข้ามาปากเซอีกแล้วเนาะ วันนี้เขามาหาน้องพรเนาะสาวตีเขามา เปลี่ยนเล็กแขวแล้วก็บ่ได้เมื่อพี่น้องสิมานอนอยู่เฮือนน้องพรเนาะกำลังพากันออกมานอกมาซื้อแนวกินเฮาบ่ได้เฮ็ดแนวกินเนาะเพราะว่า แม่ของน้องพรนั่นพาเอาเพิ่นสิไปส่งพักอยู่สะบันพี่น้องก็เลยออกมาซื้อของกินซุกเนาะตอนนี้กำลังออกมานอกทางเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิได้อิหยังแหน่เนาะอยู่หันอ่า ของกินซุปเนาะที่มาซื้ออยู่บันทงปะพี่น้องตอนนี้จอดไฟแดง อ่า สบายดีพี่น้องต้องไงน้องพาดอยแล้วพี่น้องคอยอยู่บ้านคอยบ่มีหมู่เนาะเลยเขามาหาน้องพ่อ
เออตัวล่ะ
เขามานี่เรียกว่า บ่ทันมือไอ้พี่น้อง ต่อถ่ายคลิปกันเนาะคลิปยังไหนเดียว ขอสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพื่อนน้องพ่อเนาะเพราะว่าบ่ทันเคยถ่ายถ่ายแต่ตอนหนึ่งอ่ะอยู่ อยู่นั่นอยู่เพื่อนครัวเนาะตำสุกแต่โดนแต่ ไปตอนนี้เอาสิไป ไก่พี่น้อง อู้บรรยากาศยามแลงพี่น้องปากเซ
มันมีทางลวงลายวะ
เออ
เนาะ
กะใครก็อยู่บ้านอยู่ <laughs> อยู่บ้านนี่เงียบเหงาพี่น้องสาวเตรียมบ่มีหอดหมู่ นอนแต่อยู่เฮือนบ่ฮู้สิไปหาถ่ายคลิปอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ไปเบิ่งว่าสิได้อิหยังกิน แลง นี่หอดแล้วรถหลายไอ้ดิ
โอ้เราจะมาลายแต่เอง
<laughs> อย่าฝ่าได้
ถามอะไร
อันนี้มองเขาขายของกินแรกพี่น้อง เบคอนเบคอน
มันก็จะเบ้อยู่นี่แหละ
โอ้ยเด้ คอยนะ
มัน
อ่ะพี่น้อง ปลาซุปกับไปปากสองอยู่บ้านก็บ่มีหมู่ มีโอกาสเข้ามาปากเสมันนี้แน่นอนจ้า อร่อยถ่ายคลิปพี่น้อง พี่หอดได้หาของกิน เอา
เดี๋ยวเอาเลย
เอาหุงเขาวะซื้อเป็นขวดเป็นหยังเนาะไปกิน อยู่ในเมืองส่วนหลายบ่ค่อยได้เฮ็ดกินแลงพี่น้องมีแต่มาซื้อของกินสุกเนาะก็คือบ้านเฮามันบ่มีหม้องซื้อก็ต้องได้เฮ็ดเอง ว้าวของกินเพิ่นมีแกงหน่อไม้ มีหลายอย่างพี่น้องแกงเห็ดแกงหน่อไม้ แกงอันนี้ที่บ่ เห็ด ไปไปเบิ่งน้องพรว่าเพิ่นสิซื้ออิหยังนี่พี่น้อง เอาหยัง
อย่างอีสานบ่มีต้มเค็มบ่
อิหยังนี่แกงแกงเผ็ด แกงหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ <laughs> อันนี้ต้มบ่ มีหลายเมนูเนาะพี่น้อง เพิ่นขายของกินสุกเออเอาตัวนั้นก็ได้อะ ฮะ
ต้มเค็มแบบนี้เนาะ
ร้านลอตตี้
บ่มีแต่บ่เหือนนี่
น่าจะบ่มี เด้พวกผัดพวกขัวคือกัน อยู่เรือนก็ขัวแต่ซี้นหมูน้องพรเพิ่นว่าบ่อยากมาซื้อของกินสุกเอาซะมื้อนี้
ไปซื้อมา
ไปไปเบิ่งของกินเบื้อง นี่พี่น้อง
ต้องมาสิเอาตัวใด
มีแต่ขัวเด้
เลือกอ่ะ
อยู่เรือนจะก็ขัวคือกัน <laughs> มักอิหยังล่ะเอาโลด
นี่เป็นยังคือเก่า
มีหลายอย่างพี่น้อง
เอาตัวนี้บ่สิ
เอออาหารก็ได้ ขัวหยังอันนี้ เต้าหู้ติบ่ เต้าหู้ร้านทอด
ดู
ตัวนั้นขัวขัวหยังขัวซี้นคือกันกับอยู่เรือน
เดี๋ยวเอาตัวนี้มั้ง เออยังเออยังสีต้มเค็มอีกอย่าง
น้องพรเพิ่นอยากกินต้มเค็มแต่ว่า แต่ว่าบ่มีเนาะ เราสิได้เอาแต่สองอย่างแล้วก็สิไปแวะซื้ออยู่ทางเข้าเรือน ขายดีดีเลยพี่น้องของกินยามแลงพรเอาบ่น้ำหวานพร ข้อยเห็นเขารีวิว ขายดีนะหาน้ำหวาน อ่า บ่ค่อยแล้วมาซื้อแนวกินแบบนี้จักเทื่อพี่น้อง
บ่ได้กินข้าวเช้า ข้าวเพลก็บ่ได้ของแรกบัดเดียว
สาวพร เท่าไหร่สองอย่างเนาะพี่น้อง เออไหลแล้ว เอาเงินทอนแล้วก็สิไปซื้อน้ำบานเนาะพี่น้องมากินแก่ข้าวไปไปเบิ่งน้ำบาน นี่พี่น้องหวานเอาหวานยังพอ ว้าวมีหวานยังนี่ ข้าวโพด เอาข้าวโพดนี่ นั่นบ่ เผือก
อืม
เออเอาหั่น
ตัวนี้บ่
ถุงเท่าไหร่ฮะ
อันนี้เอียงวะ
ข้าวเหมา
ตัวนี้เนาะ
เอออันนั้น
ต่อ ข้าวโพด
ซื้อน้ำบานพี่น้องมากินอ้าวเงินน้ำข่อยนี่พอบ่ เท่าไหร่ฮะ สามถุงบ่ ซื้อหวานมากินแก่ข้าวพี่น้องของหารของกินแลงเนาะอยู่นี่ ขายดีเนาะส่วนนี้พวกปิ้งพวกย่างพี่น้อง ปะน้องพอดไปเลย ไปแวะซื้ออยู่ทางเขาอีกเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากได้ต้มเค็มมันบ่มี โอ้ค่ำไวอีหลีมื้อนี้ เพราะว่ามันเหงาฝนคือฝนสิตกเนาะ พายุเข้าพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเราพากันเมื่อก่อน ตอนนี้เราออกมาทางแคมป์ของพี่น้องว้าวบรรยากาศแคมป์ของ
นี่เข้าไปหากันเนาะ
เออ ปกติคนมาย่างเล่นอยู่แคมป์ของนี่หลายเนาะยามแลงแต่ว่าค่ำแล้วเขาเจ้าเมื่อบ่ได้ อากาศ โอ้สาดร่มเย็น เขาพาลูกเขาจะมา นั่งดินเนาะ ชมวิวอยู่แคมป์ของ อายเขาพากันเมื่อบัดนี้ไปแวะซื้ออีกบ่อนหนึ่งพี่น้อง กินกับข้าวหุงกับต้มเค็มขัวพวกผัดเนาะ
ไปไหนวะ
เออ ไม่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 น้องพ่อน
มาแต่เก็บสาว
พากันมาซื้ออยู่ทางเขาเพื่อนพี่น้อง อีกบ่อนหนึ่งเนาะ เป็นอย่างไรอะนะ
จอดไม่ได้
ต้มเค็ม อ่าจอนี้แหละ โอ้กล่องเขาก็ดีบ่แจ้งบ่เจิงอีหยัง ไปไปซื้ออีหยังเอาเงินนี่ อ้าน้องพอดไป ไปรอคิวซื้อต้มเค็มพี่น้องเพิ่นอยากกินต้มเค็ม อันนี้สอนของกินซุปอยู่ทางเขาเพื่อนน้องพอดเด้อนี่ขี่ไปอีกแป๊บนึงก็ฮอดทางเขาเลย พากันออกมาซื้อแนวกินมานี่ ขาแป๊บหนึ่งเนาะ เพิ่นยัง ซื้ออยู่ ไหนวะพอด ไปไปเบิ่ง น้องพอด มาเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องอยู่เบื้อง ว้าของกินคือหลายแท้ <laughs> อยู่นี่ก็ของกินหลายคือกันเนาะพี่น้อง
ไอเดียกันไหนละค่ะ
เด้ต้มเค็ม
อืม
เอาต้มเค็มบ่
อืม อ๋อ
คนรอคิวเป็นแถวเลยเพราะว่า <laughs> ขายดีขนาด น้องพอดต้องยืนเท้า อยู่ในเมืองก็คือบ้านนอกเลยพี่น้องเขาจะจะมักมาซื้อแนวกินเอาเนาะ บ้านเฮาอันเฮ็ดเอง แต่อีต้นน้องคอยพี่น้องเพิ่นถาเอาอันนั้นต้มเค็มปานนี้ยังบ่ทันละลายอยู่ อันนี้ของกินเฮาก็ได้ มีแกงเผ็ดแล้วก็ ขัวซี้นเนาะ ตัวนี้น้ำบาน ส่วนน้องพรยังหาเอาต้มเค็ม จักหน่อยเพิ่นมาพี่น้อง คนมาหุมหานเพิ่นรอคิวถาเนาะสามสิได้เด้ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วบ่
ทำสิได้
เจออีหยังแหน่ฮะ
ได้ต้มเค็มกับผัดอ่าที่
โอ้ ปะพากันเมื่อก่อนวันนี้สามสิได้เนาะเรียนคิวเลย ออกเขาทางนั้นเลยบ่
หมอได้ทางนะก็ต้องไปโขกนี่คือเก่า
โอ้ ไอแสงสีอยู่ในเมืองพี่น้องรถหลายหลายยามแลง
ไม่ได้แหละ
ปะ พากันเขาเฮือนก่อนบัดนี้ นี่อันนี้ทางเขาว่าน้องพรเนาะ
ปกติเขามาขายอันนั้นนี่ช่างวะใส่ใส่กรอกอีสานเนี่ย
แม่นบ่ เมิดแน่แล้วพี่น้องใส่กรอกอีสานนี่บ่เข้ากับคายเนาะ
เออ ขาย
ไปเดี๋ยวพอกันอยู่
ลูกน้อยๆหนึ่ง
เรือนน้องพรเด้อ
สอง
คนตอนนี้มาหอเรือนน้องพรแล้ว อันนี้ก็คือผักเนาะ ผักกาดผักอันนี้เมียเพิ่นสิเอาผักใส่ถุงแล้วก็ไป สวรรค์พี่น้องไปส่งผักอยู่สวรรค์อยู่ปากซองเพิ่นน่ะไกลเนาะไปกลางคืนผู้ที่เต็มรถใหญ่เพิ่นรถกระบะนี่ แล้วเอาออกมาตากพัดลมก่อนพี่น้องเพราะผักมันอันนั้น มันบวมนะมันบวบพ้นตกแห้งนะพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าผักกาดอีสังอยู่ทางพังไทย บ้านเฮาเอิ้นผักกาดตีนหมีนะ หัวบักใหญ่เนาะงามเป็นงาม เออสากับปุ่นนะ เรามาตากให้มันแห้งแล้วก็สิเก็บใส่ถุงพี่น้อง แล้วก็เอาขึ้นรถเนาะไป ส่งอยู่สวรรค์นี่อันนี้บ้านน้องพร สาวตีมานอนอยู่นี่เด้อเพราะว่าเพื่อนพี่น้องเนาะ เพื่อนละบ่าวน้องของอีเมพี่น้อง
เอาไว้หัวให้
ไปเบิ่งบ้านน้องพรสิแต่งแนวกินอยู่เพื่อนครัว หุงข้าวละบ่
มีจะกู้เบิ่งเขาคนนี้
อันนี้แม่น้องพรพี่น้อง
อ้าวแม่มันสุกแล้ววะนี่
นี่มาเบิ่งวิธีหุงข้าวแบบดาวเดิม
มาตีเบิ่งค่ะ
แต่ข้าวตะกี้หุงใส่หม้อแนวนี้แล้วเนาะเฮาบ่มีหม้อ
มันสุกแล้ววะ สุกแล้วได้นี่เนาะ
หม้อไฟฟ้างุ้มผ้ามันไว้ก่อนให้มันอันนั้น ให้มันหม
มันเหมือน
เอาไปซื้อแนวกินพี่น้อง ตะกี้อยู่เที่ยงหน้าบ่มีหม้อหุงข้าวก็หุงแบบนี้แหละ หุงใส่หม้อหม้อแกงเนาะแล้วก็
ทุเรียนแต่ว่าทุเรียนมาสุก
งุ้มผ้าไว้มันก็
เรียนเมา
สุกเอง แต่พ่อว่ากินแห้งใส่ปอกทุเรียน
มันบีบ แต่สิได้ มามา
แต่แต่ง
ได้ไหม
อีหยังเนี่ยสิมากิน
แต่งกินเนาะเป็นสีขาวไปอันนั้น
ย่างสิหาวะนะ พี่น้องพี่น้องอยู่กับแขกเดี๋ยวเศร้าน้องนะ
อันนี้แนวกินที่เราซื้อมาเนาะนี่ แกงเผ็ดขัวพี่น้อง ไปขายขาย
ใช่ว่าสวย
โอ้มันบอกทุเรียน
มันบุไปกิน
ทุเรียน ทุเรียนลาวมัน
ทุเรียนลาว
มันมีแต่ในเนาะ
มีแต่ไหน
ไปเดี๋ยวใส่น้ำผ่อนแก้แนวกินเด้อพี่น้อง
ใช่ปะอีหยังวะ
กินข้าวแล้วเพื่อก็สิไปอันนั้น ยัดผักใส่ถุงเนาะ
เพราะว่าถ้ามีหัวสีเอาตุ่มเข็มมาสองเลยตัวนี้เป็นอีหยังนี่
ขัวติขัวเครื่องในบ่
หัวไข่ผัดปะหัวข้างใน
ขัวไข่ โอ้อันนี้อ้ายน้องพอดพี่น้องไอทีด
สบายดีไหมพี่ไอ
<laughs> พี่น้ำมันนะติมันอยากเข้าคลิปน้ำข่อย
ว่าเลยอยากเป็นยูทูบเบอร์กันนะ
มันมาแต่เบียกเนาะมาแวะกินข้าว มันเปื่อยไปเลย
อืม หาเป็นซองสมู
สติมายาม
เอาออกนอกหนามันเสียน
เออเอาออกโลดน้ำก้อนเปื่อยบ่น้ำแข็งเปื่อยบ่ได้ แต่งผ้าเขาให้น้าบ่าวกับน้าสาวกินเนาะเราเผาสิไป สวรรค์ไปส่งผัก
อีหยังนี่
จักแกงบ่
อืม
แกงเผ็ด แต่อีหยังเอาเลยเนาะ
เอาเลยว่าจะสิเอาเนาะ
คน คนมาซื้อของกินกับป้าเดียนคิวพี่น้องขายดีอะดี
นี่หานหานโตคอยไปซื้อทำสุดท้าย
ของกินซุกเนาะ มีหลายหาอยู่แต่ว่าเขาเขาแต่หาแล้วเนาะ
เอาไก่น่ะมันมีแต่ปีก
บ่
อืม
แม่นมีแต่ปิ้งแต่ตำเนาะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดกินเองเด้อไปซื้อเอามื้อนี้
ฝ่าฝ่าเลย อิหยังดี
นี่เอาฟักเขามาใส่จังหน่อยเนาะ ป้าเขาก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บอีแหละพี่น้อง
ห่านห่านดังได้แสบเลย
ของกิน แม่นบ่
อืมเห็นบ่คนซื้อมา
เนาะ
โอเค
เขาฮะ โอ้ยฮ้อนเฮ้ย
อืม
<laughs> ว่าสิจับให้
พอบ่พอได้เนาะ
เออว่าแหละ เป็นตาแซ่บเลย
บ่ได้จังไดว่าบ่อิ่ม
เป็นตาแซ่บคือคนเฮ็ด <laughs> เขาหุง
โอ้ยมันหอน
กินข้าวหวานน้องพรพี่น้องมื้อนี้ ก็อยากได้ดีโทรมากินสมจามันน่ะอายกล่องนี่
เขินจัง หมอของเขาเขาตายเนาะเขาก็เลยหุงใส่หม้อนี่
ตีต้นน้องพร <laughs> ซัพพอร์ตเพิ่นเด้อพี่น้องหมอหุงข้าวตายหุงหุงข้าวใส่หม้อแกง
ไปอีโตนก่อน
อันใดใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนเนาะเพราะว่า <laughs> เศรษฐกิจกูมื้อนี้มัน มันแย่พี่น้อง
จะสิได้มันติดถ้วย มันติดถ้วยไว้
อันนี้น้ำบานค่ะมันมีสามอย่างเด้อถอกแค่ถ้วยเดียวกัน มีบ้านข้าวเหมาใส่บักอื้อแล้วก็บ้านมันม่วงเนาะ ตัวนี้น่าจะแม่น เผือก เป็นตาแสบเลย
เออ
ปะ
เออ
เดี๋ยวเราสิเอาผ้าขาวเขาไปในก่อนเด้อพี่น้อง กินข้าวแรงเนาะ มาเลยพี่น้องกินข้าวแรงยันเช้าพรทิพย์
เออ
อันนี้ก็ครอบครัวน้องพรนะพี่น้อง <laughs> นะบ่าว
อร่อยได้นี่อร่อยได้
น้องอีเมเด้อนี่ คือกันอยู่บ่ทุกคน <laughs> มากินข้าวแรงบ้านน้องพรมานี่ อันนั้นน้องสาวเนาะสาวลิตา
ใส่ใส่แห้งงาม
ของกินก็ได้อย่างเขาออกไปซื้อกับน้องพรเหมือนกันซื้อของกินเห็ด เขาเห็ดมันสิบ่แซ่บคือเขาเฮ็ดเองปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่า
อืม
เขาจะเฮ็ดขายเนาะเฮ็ดอะไรกับให้มันแล้วไวๆหั้นนะ
อืม
อ่าคน คนสื่อต่อแถวกัน
มาเราสิกินข้าวแลงกันเลย
ยังอีหยังอันนี้นี่แม่
นี่นะเป็นตาแซ่บ เขาว่าเต้าหู้เออพัดเต้าหู้
แต่พอว่านุ่ม
เออเออ อ้ายก็ได้บ่ทากินข้าวซ้ำเนาะเมื่อก่อนเด้ ตอนนั้นเพิ่นอยากถ่ายคลิปนำ <laughs> เนี่ยมันกล่องยังบ่หัน
บอกว่าให้เนี่ยมันก็
ไปกินข้าวกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ยแม่สาวฝนซื้อหมักทุเรียนมาแต่ทุเรียนเน่าเนาะมันเน่าซ้ำบ่ได้กิน <laughs> ทุเรียนลาวเด้อบ่เป็นทุเรียนหมอนทอง มันก็มันมันอ่อนเนาะค่ะว่า
อืม
กินแล้วแล้วเด้อตอนนี้
มันอันนั้น มันอ่อน
แต่เสียดายเนาะ พี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วเนาะเราสิพากันมาเอาผักใส่ถุงซอยแม่น้องพรเนาะเราสิเอาผักขึ้นสวรรค์ไปส่งพี่น้องส่งผัก อาชีพอาชีพของ แม่น้องพรก็ ขายผักส่งผักเนาะพี่น้อง ที่ไปเห็นอยู่ตลาดคำแปงหั่นแหละเห็นน้องพรนั่งสะงอกอยู่ <laughs> ไปขายผักเนาะ
ไปมาได้เสร็จมีแต่ไอ้ซุกเลยพอ
เป็นแม่ค้าพี่น้องแม่ค้าขายผัก เดี๋ยวหาสิเฮ็ดซอยน้องพรก็ได้พี่น้อง ปูมาถือกล่องให้เอื้อยมาคันจะบ่
ต้องหา ต้องหา
บ่เฮ็ด
ต้องกีฬาต้องงานกัน
อือเออบ่ให้มันบังกล่องเด้อมื้อค่ะเออ เออเห็นบ่เห็นน้องพร
ต้องงานกีฬาคนงานต้อง
อ่ะมาลองดมแหน่ฮักดม
กีฬาต้องการ
จังสิเห็นนะ
ต้องงงกีฬาต้องการ
เออ ให้น้องปูเป็นคนถือกล่องให้พาสิเอาค่ะถือของซอยน้องพร
แล้วเอาตรงงานปนกันนี่ลูก เป็นกีฬาปนกัน
เห็นอะไรอยู่บ่
เห็นอยู่
เอาตรงใส่ก้อนนะ
ใส่น้องปูถือกล่อง
ใส่ก้อนแล้วเอาตรงใส่ที่
ไขว้กันยังไงพ่อ
งามอันนี้เด้กล้วยมัน
เออ
ต้องหาตรงนี้ ปนกันนี่ลูกตัวนั้นตัวนั้นมันงามตัวนั้นเอาตัวนั้นใส่เถอะตัวตัวงามปนกัน กีฬาใส่ก้อนนั่ง เจ็ดสี่ทงปนกันได้สี่ทง
แม่จะทงบ่นี่
ผักกาดตีนมีพี่น้องงามงามเห็นพักอยู่ว่าล่ะฮักก็มีมันจะให้มันเห็นอีตนน้องผู้ถือกล่องอะไรอยู่เงียนอยู่
ตีทงใหญ่บ่เออมันสิบ่แปดทง
งานคนคนถึงปนกัน
ได้เลยเนาะแม่เนาะเนาะ
เออตรงงามตัวกีฬาปนกันได้ไหมลูก
เออเออ
ได้บ่ว่าซั่นนี่
ท้องละจักโล
ทงละห้าโล
ซื้ออวยไปหาน้องพรนี่ล่ะเออมาพี่เห็นมาน้องพร
โอเค
เออน้องไปถือกล่องบ่เป็น
ได้ไหมวะ โอ้ยห้ากระได ยังสี่โล
ต้องใส่หลายๆเนาะ เพราะว่ามันเธอสิได้
มันเบาแล้วเขาว่า
เนาะเบาเนาะ ไปก็ไปพอกันมาอยู่น้องพร แต่ข้าวที่อันชาวตีมาอยู่นี่ก็ได้ไปขายซอยเพิ่นอยู่พี่น้อง แต่ส่วนหน่อยก็บ่ค่อยได้ไปเนาะ ว่าหิวเนาะ ขี่ไปตอนอะไรแปดโมงเจ็ดแปดโมงไปหอดฝุ่นกะประมาณสองโมงบ่ได้สามโมง
ราศีเพิ่นก็ต้องอยู่เนาะ บ่เฮง
พี่น้าน้องพรพุ่นด่ะให้น้องพรเบิ่งสิย่างมาพี่ก็ได้โตเองโตจะหันย่างมากินกินกล่องพุ่น
อืม ได้บ่วะ ได้เลยเนาะ หาโล
ไอ้บ่ ที่ใส่งะอยู่บ่อ่อนที่ใส่บ่เป็น
ใส่เลยนะใส่จะได้ก็ได้เอาเอามาให้เนี่ย เอาไปให้เนี่ย
อ้าวเดี๋ยว ออกจากกัน เจ้าเฮ็ด ยูทูบ มาขายผักเป็นของพ่ออยู่พี่น้อง เพราะว่าอยู่เฮือนก็บ่ได้เฮ็ดอีสังเนาะ เมื่อย เต็มทงมาผ่อนได้จังไดโดจังไดฮะ
บ่บ่บ่ บ่เต็มปานใด
ตาตังหัวใหญ่ดีพี่น้องผักคือสะออนเนาะ
อะไรได้บ่
เอา ไปคิดเบิ่งค่ะอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวอีก
ย่างย่าง
ตีตัวน้องพ่อนเออน้อง ปูหน่อย พี่กล่อง
หัวอะไรวะ
เอาใส่ธงให้มันได้หาโลพี่น้อง เฮ็ดเป็นธงเป็นธงเนาะธง ธงปองเฮา
ได้บ่จิ
เอาตัวใช้น้ำที่ดูเป็นเบิ้ลหมูงามทางกลางตัวทางกลางหมูอย่างงามตัวทางของ
เออเออ
มันอันนั้นเว้ย
งาม
เออเราต้องปนกันเนาะพี่น้อง
มันบ่เห็น
พ่อไปตัดแบนเด้อมึงกูว่า <laughs> สายตาสั่น
ทะเลแม่นแม่ค่อยตีเงิน
ฮัลโหล
พอสิไปตัดแว่นอื่นสิไปพาไป
หมอเอา
สายตาสั่นข่อยคือกัน ใส่ปินมายังบ่ทันได้ฮอด
เห็นเด้ ฮัลโหล ได้เลยเนาะ ฮัลโหล อันนี้
เอ้ยปูเบิงซอย อันนี้พักเพิ่นเอาขึ้นผู้ดีเต็มรถพี่น้องมีพักสู้หมากสะเบอร์เนาะ
ออกมา
มีทุกอย่างหั่นแหละพี่น้องมาคอมาเครือหมากใหม่นำเอาขึ้นสวรรค์เพิ่นได้พี่น้อง
เออ
ปากซองสวรรค์เนาะปากซองนะคะน่ะ
โอ้ยหนาว
สามสี่หอดไปกลางคืนไปตอน แปดโมงหอดผุนผู้ดี หนึ่งสองโมงบ่ทำหนึ่งโมงสองโมงบ่
สิบสิบสองโมง
บ่
คันไปแปดโมงหันประมาณสิบสิบสองโมงนี่แหละหอด
อืม ไปยัดพักซอยเป็นก่อนเด้อ
บ่ได้ยัดถ้าสิบโลหันเต็มอันนี้รอสิบโลหันแม่
ตอนนี้ให้ ใกล้สิแล้วเด้อพี่น้อง ไปจักทงให้น้องพร
จะลองติดเบิ่งคือตีกันบ่เสือค่ะ เจ้าไหนก็บ่บ่เต็มที่ที่ยัง
โอ้งามบ่ดีน้องว่าใหญ่ดี
ก็ได้
เสื้อเนาะแน่เลยบ่ดี
เออใส่ได้โดด
ไปเลยนะ
มันสิบ่เต็ม ทงเขา
แล้วแกออกแต่จักทงแกออกค่ะ
สี่ถุง
สี่ถุง
สี่ทง มันหลายจักทงค่ะ
อยากเอาที่ใส่เบิ้ลนี่นะลูกนั่งใส่น้ำกันเบิ้ลมันน่ะใส่โลกก็ยังไม้เอานั่งใส่จะโลกนั่ง
แล้วแก
นั่งฟังใส่เบิ้ลเด้อลูกเลย ตัวนี้เต็มเบิ้ลเลยหาโลก
อืม
อืม ใส่เบิ้ลนั่นแหละเออใส่เบิ้ลนั่นแหละ
แล้วจะทงเดียวเหรอ
มันก็บ่เบิดคือเก่าหั่นแหล้ว เบิดไปจ้ะ
โอ้ เอาเลยขนาดได้ไหนขายผัก
เอาอยู่น้ำเนาเอา
ขายผักอยู่ไทย เนี่ยนี่แหละพี่น้องไปขายผักอยู่ตลาดไทยกันเลยเนาะ ตลาดที่มุมเมืองเขาจะกะ ขายผักทุกทงแบบนี้แหละ โอ้ยนะไม่ค่อยค่ะตื่นเว้ย
นั่งคนคนงอใส่เกลือวันนี้ได้ห้อยทางให้
ตัวอย่าง
อีเนี่ย
เอาออกมา
อีสอนสวรรค์เทศหนังอีสอน
เออ
สะพาน
ก็เว้านำในตีเด้อบ่พระบ่หยัง
เขาเห็น หมู่ แต่ละคนเขาเจ้ากะ
สะพานมา
ขายแบบนี้ได้เนาะนั่งขายอยู่ตลาดไทย
ไปบอกมันในเด้อบ่สัว ว่าดิไปบอกมันเป็นหยังอย่าอายเขาหนูบอกสะพาน
ฮะ เออ
มันก็บ่ได้จังซั่นบ่ เฮ็ดได้แกล้งอยู่
เขาข่อย ยังไงคืออันนี้
เอาเอา มัดมัด
มันพอได้มันพอมันพอ
อ้าวทำไมเดินค่ะ
เป็นไว้ได้
มันก็สิถึงที่มันบ่
ยังว่าเป็น
ไหนไปจักสิบโลเลย
เขาเขาเห็ดภาพอยู่ตลาดไทยเห็นเขาเอาวิดีโอ
ไล่ไปจักสิบโลแล้ว
เขาหายไว้ไว้
ไม่ไปเนาะเขาเอาผักสลัดใส่ถุงเลยพี่
เออ แบบนั้นแหละ ที่ไหนจะพ่อตัวนี้พ่อไปใส่เที่ยวละลายเถอะ
จะโลนะ
หกโลเท่านั้น
ใส่ไปสุด
ฮักเหียนไปเลยพี่น้องมันกรอบมัน
เออใช่เลยมันไปมันไปอะไรเป็นพวกเลิกกินยาไปเลย
พวกใหญ่เนาะ
เขาขอยมายาวใช่เลย
พี่น้อง แต่เดี๋ยวเขาขายอยู่อยู่ไทยเองพี่น้องขายผัก ในตลาดขายส่งขายย่อยก็ขายเนาะ เท่าไหร่บ่ มันหัวใหญ่เลยอะ หัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
มาเลย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะได้ที่นี้เขาบ่ได้เก็บ ไปเอาผักขึ้นรถพี่น้อง น้องพ่อจน กล้ามจนใหญ่มาจักอยู่พักซอยพ่อหลาย พอดีเต็มรถแล้วเนาะ มาสุกไปตลาดก็เห็นน้องพ่อนั่งขายผักอยู่กับแม่เพิ่นว่า
เออเพิ่นว่านั่งสงบอยู่เพิ่นว่าบ่เหงาเพิ่นว่า
<laughs>
เบิ่ส่วงเจ้าลำหน้านี่เพิ่นส่วนเพิ่
มันมันนิ่งเหรอ
เออ
นไปอยู่ ไอ้ที่เพิ่นว่าบ่เหงาบ่ลำหน้าเพิ่น
เขาไปลำหน้าซอยเราบักได้หลายหนึ่งซอยพวกทีมงานไอ้เผิงอะไรยังก็ไป พอดีเต็มรถได้เนาะพี่น้อง ครับเพื่อสิหอดสวรรค์ฝนตกกลางคืนอีกบ่จัก มัดคักแน่เนาะ แล้วก็ไปส่งที่สวรรค์พู้น เพราะว่าพักมันมาแต่ปากซองพุ่นเด้อพี่น้องปากซองทางบ้านเฮาเนาะ เอาไปสู่ปากซองทางนั้นวะนี่ <laughs> พักงามปลูกได้ที่ปากซองส่งมาตั้งแต่พู้น อ่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้อง คลิปรีวิวเพื่อนน้องพรพี่น้องมื้อนี้มาดินน้ำเพิ่นกินข้าวแลงเพื่อนน้องพรไปพี่น้องตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะสิพากันเดินทางในซองพ่อเมียเพิ่น
ไปยับไป
เกียมซอยพอน้องพรเนาะคลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้ละเด้อพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในคลิปให้เฮาเลยเด้ออยากถามหยังก็ถามมาได้เด้อพี่น้อง
ไปไหม บ่ได้
อีพีหน้าเนาะพอกันใหม่เด้อบ๊ายบายบ๊ายบายน้องพร